แม้ว่าทรัมป์จะเบรกการโจมตีของอิสราเอลที่จะโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านในต้นเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ แต่แน่นอนแล้วนะครับว่าอเมริกานั้นคงต้องโจมตีอิหร่านอย่างแน่นอน เพราะว่าอเมริกานั้นคงไม่ขนอาวุธขนทัพใหญ่มาแล้วก็ลากไปกลับไปเก็บเหมือนเดิม เพราะว่าสูญเสียงบประมาณเป็นจำนวนมาก อเมริกาต้องโชว์อาวุธต้องใช้อาวุธและยิงขีปนาวุธต่างๆ เข้าถล่ม อิหร่านอย่างแน่นอน หลังจากนั้นอเมริกาก็จะขูดรีดภาษีขู่เรื่องภาษีในการเจรจาและก็จะขายอาวุธต่อไป ซึ่งก็เป็นแนวทางที่อเมริกาปฏิบัติมาไม่เคยเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามในตะวันออกกลางกันอีกคลิปหนึ่งนะครับประจำเช้าวันที่ 18 เมษายน 2568 ท่านผู้ฟังครับการที่อเมริกาขนอาวุธยุทโธปกรณ์มาขนทัพใหญ่มาเรือบรรทุกเครื่องบิน2ฝูงพร้อมเรือคุ้มกันเรือติดตามพร้อมปฏิบัติการได้ทุกเมื่อนั่นหมายความว่าการเคลื่อนทัพใหญ่ของอเมริกามาเนี่ยนะครับมันสูญเสียงบประมาณมหาศาลเพราะฉะนั้นการมาแล้วถ้าเผื่อขนอาวุธกลับไปนี่แหละครับมันก็คงขี้เกียจเอาไปเก็บไว้ในคลังอาวุธเหมือนเดิมเพราะมันจะสูญเสียทั้งเวลาสูญเสียทั้งงบประมาณเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นการขนอาวุธขนยุทโธปกรณ์ออกมาในครั้งนี้เชื่อแน่เลยนะครับว่าอเมริกาต้องนำไปใช้งานเพราะว่าการใช้งานโชว์การแสดงในสนามทดสอบจริงในสงครามนี่แหละมันจะเป็นการพิสูจน์อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีการคิดค้นมีการค้นหามามีการประดิษฐ์มาว่าจะมีความแม่นยำขนาดไหนเหมือนที่ทดสอบก่อนการ บรรจุไว้ในคลังอาวุธหรือไม่เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ขนอาวุธยุทโธปกรณ์มาโดยเฉพาะทั้ง B2 นะครับเรือบรรทุกเครื่องบินอาวุธใหม่ๆนี่แหละครับอเมริกาก็คงเอามา ซ้อมโชว์นี่แหละครับเมื่อโชว์เสร็จนะครับได้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการอเมริกาก็จะกลับไปขายอาวุธต่ออันนี้ก็คือวัฏจักรของอเมริกา ท่านผู้ฟังครับอีกไม่เกิน 24 ชั่วโมงต่อจากนี้ไปนี่แหละครับการเจรจารอบที่ 2 ระหว่างเจ้าหน้าที่อิหร่านกับอเมริกานี่แหละครับมันกำลังจะเกิดขึ้นซึ่งเป็นผลมาจากการเจรจาครั้งแรกที่โอมานที่มันยังไม่บรรลุผลอิหร่านซึ่งถูกบั่นทอนอิทธิพลไปอย่างมากหลังจากที่กลุ่ม
خط مشیه.
กบฏกลุ่มนักรบต่างๆในอานัตนี่แหละครับอย่างเช่นกลุ่มฮิส บอลเลาะกลุ่มฮามาสนี่แหละครับมันลดบทบาทลงไปเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าถูกอิสราเอล
علتش هم همین است که گفتم آمریکایی ها سالهای متمادی
กดหัวเนี่ยครับกุดหัวผู้นำแทบจะ
از سالهای میانی دهه 20به آخر
หมดรุ่นทุกรุ่นเลยแหละครับขณะที่ซีเรียก็เปลี่ยนผู้บริหาร
دهه 50، 30 سال در ایران هر کار توانستن علیه ملت ایران کردن.
คนใหม่ก ลุ่มก่อการร้ายในอิรัก ก็ไม่กล้า แสดงบทบาทอันเนื่องมาจากเห็นนะครับว่ากลุ่ม นักรบต่างๆที่
هر جور توانستن ضربه زدن،
กล่าวมาทั้งหมดนั้นโดนกุดหัวไป แทบจะหมดแล้วนะครับเพราะ
از لحاظ مالی، از لحاظ اقتصادی، از لحاظ سیاسی،
ฉะนั้น ผู้นำ ของกลุ่ม
از لحاظ علمی، از لحاظ اخلاقی.
รุนแรงหัว รุนแรงในอิรักนั้นก็พยายามลดบทบาทตัวเองลงเพราะว่ามองเห็นแล้วนะครับ
اگر
มันคงไม่รอดถ้าเผื่อ
حمایت آمریکا نبود، اگر پشتیبانی های
จะไปแข็งขืน กับอเมริกามันก็ จึงยังเหลือเพียงกลุ่มเดียวนั่นก็คือกลุ่มนักรบฮูตีในเยเมน
تسلیحاتی آمریکا نبود، دولت
และกำลังถูกโจมตีอย่างหนักจากอเมริกานี่แหละครับที่ประจำการเรือบรรทุกเครื่องบินถึง
فاسد جعلی دروغین رژیم صهیونیستی
2 ฝูงนะ
در همون هفته اول از بین رفته بود و افتاده بود.
ครับเรือ คุ้มกันอีกเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าเป็นการเคลื่อนทัพใหญ่ที่สุดของอเมริกานับตั้งแต่
آمریکایی پشت اینها قرار دادن
มาตะวันออกกลางนะครับอีกครั้งหนึ่งนับตั้งแต่สงครามการสั่งสอนกำจัดซัดดัมฮุเซนในอิรักเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา
یا همین کشورهای غربی.
การเจรจาที่เริ่มต้นเมื่อวันอาทิตย์ก่อนหน้านี้นี่นะครับโดยทูตพิเศษของทรัมป์สตีฟวิตคอตนี่แหละครับนักธุรกิจที่หันมาเอาดีทางด้านการทูตได้กล่าวเอาไว้ก่อนการเจรจานะครับว่าจุดยืนของอเมริกาก็คืออิหร่านนั้นต้องยุบโครงการนิวเคลียร์ทิ้งทั้งหมดเส้นแดงของอเมริกาก็คือต้องไม่มีการนำศักยภาพทั้งหมดมาสร้างอาวุธนิวเคลียร์เรียกได้ว่าอิหร่านนั้นต้องยุติโครงการโดยสิ้นเชิงขณะที่ทางฝั่ง อิหร่านนั้นก็คงไม่ยอมนะครับโดยรัฐมนตรีต่างประเทศอับบาสอารักชีนี่แหละครับก็จะพยายามทำให้การเจรจานี่แหละครับยืดเยื้อสุดฤทธิ์ยืดเยื้อที่สุดนะครับเพื่อยื้อโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเอาไว้ให้นานที่สุดส่วนผู้นำสูงสุดคาเมเนอีนั้นก็ออกมาให้ความเห็นนะครับว่าสิ่งที่เตหะรานต้องการก็คือข้อตกลงที่แท้จริงและก็เป็นธรรมท่านผู้ฟังครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่นะครับ มีรายงานนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์ของอเมริกานี่นะครับได้มีการจัดประชุมที่ห้องสถานการณ์ของทำเนียบขาวโดยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านความมั่นคงแห่งชาติและก็นโยบายต่างประเทศเข้าร่วมเพื่อหารือเกี่ยวกับการเจรจานิวเคลียร์ที่กำลังดำเนินการอยู่กับอิหร่านซึ่งการเจรจาที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี่นะครับมันอาจจะจัดขึ้นที่กรุงโรมหรือว่าเมืองมัสกัตนะครับซึ่งรองประธานาธิบดีเจดีแวนและก็สตีฟวิตคอฟเชื่อว่าการทูตอาจนำไปสู่ข้อตกลงนิวเคลียร์ได้และคิดว่าสหรัฐนี่แหละครับควรพร้อมที่จะประนีประนอมบางอย่างในขณะที่สมาชิกระดับสูงคนอื่นๆในรัฐบาลของทรัมป์นะครับอย่างเช่นมาโกรูบิโอเนี่ยนะครับรวมถึงไมค์วอลนะครับอ้างว่ามีความสงสัยในการเจรจามากกว่าว่ามันจะสามารถยุติได้หรือไม่และคิดว่าทางเลือกด้านการทหารนั้นควรอยู่บนโต๊ะเจรจาควบคู่ไปกับการ รณรงค์กดดันสูงที่สุดเรียกได้ว่าการทูตก็เจรจาไปการนำกำลังทหารไปกดดันนั้นก็ยังอยู่ในขั้นสูงสุดท่านผู้ฟังครับแนวทางที่ประนีประนอมของสตีฟวิตคอตนั้นก็คืออาจจะมีประเทศที่3นี่แหละครับซึ่งอาจจะเป็นรัสเซียให้อิหร่านนี่แหละครับถ่ายโอนยูเรเนียมเสริมสมรรถนะไปเก็บไว้ที่นั่น เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของโครงการยับยั้งโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน เรียกได้ว่าเปิดทางให้อิหร่านหายใจก็ว่าได้ แต่ดูเหมือนว่าหลายฝ่ายมองว่าอิหร่านนั้นก็คงจะไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ เพราะว่าอิหร่านนั้นยังมีความมุ่งมั่นต้องการที่จะคงสถานะโครงการนิวเคลียร์ของตัวเองเอาไว้ให้ได้นานที่สุด โดยเฉพาะรูบิโอและไมค์วอนนั้นมองดูท่าทางของอิหร่านแล้ว เขาบอกว่าคงไม่มีทางที่อิหร่านจะยอมท่านผู้ฟังครับหันมาดูทางฝั่งของอิสราเอลกันบ้างนะครับท่านผู้ฟังครับอิสราเอลนั้นดูเหมือนว่ามีความคึกคักมากเป็นพิเศษนะครับมีการเตรียมการและเริ่มมีการซักซ้อมการโจมตีโครงการของนิวเคลียร์ของอิหร่านไปแล้วโดยมีรายงานนะครับว่ามีสื่อจากนิวยอร์กไทม์นี่เลยครับโดยให้ความเห็นนะครับว่า นิวยอร์กไทม์อ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลของทรัมป์เองนี่แหละครับที่ไม่เปิดเผยชื่อซึ่งมีความเชี่ยวชาญมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยรายงานระบุนะครับว่าผู้มีอำนาจตัดสินใจระดับสูงของอิสราเอลนี่แหละครับมีแผนที่จะโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมแต่ก็ได้รับการแจ้งจากอเมริกานะครับว่าทำเนียบขาวนั้นต้องการระงับแผนการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านไว้ก่อนนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังแจ้งกับ นิวยอร์กไทม์ด้วยนะครับว่าแนวปฏิบัติของอิสราเอลนั้นส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดนั้นจะต้องได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาโดยตรงและหรือมีส่วนร่วมในการตัดสินใจทั้งการโจมตีต่างๆด้วยหากต้องการบรรลุเป้าหมายการปฏิบัติการโจมตีดังกล่าว และในระหว่างการประชุมที่วอชิงตันดีซีเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยครับระหว่างทรัมป์กับผู้นำเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลเนี่ยนะครับอเมริกานั้นระบุนะครับว่าจะไม่สนับสนุนการโจมตีฝ่ายเดียวของอิสราเอลต่ออิหร่านในระหว่างการเจรจานิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐกับอิหร่านนั้นยังดำเนินการอยู่นั่นหมายความว่าถ้าอเมริกาไม่ส่งสัญญาณโจมตีเนี่ยนะครับอิสราเอลนั้นต้องไม่ปฏิบัติการซึ่งก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่าปฏิบัติการใดๆนั้นมันต้องได้รับความเห็นชอบจากอเมริกาเท่านั้นนั่นหมายความว่าอเมริกานั้นยังต้องการใช้แนวทางการทูตต่อไปพร้อมกับการเพิ่มความกดดันในด้านการทหารในขั้นสูงสุดนี่แหละครับเพื่อบรรลุเป้าหมายของการเจรจาโดยเฉพาะการรวมกันของเรือบรรทุกเครื่องบิน2ฝูงและก็เครื่องบิน B2 6 ลำนี่แหละครับที่พร้อมปฏิบัติการได้ทุกเมื่อในปัจจุบันแม้จะมีรายงานเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์พิสัยไกล B2 Spirit จำนวน 6 ลำซึ่งถูกส่งไปประจำการที่ฐานทัพดิเอโกกาเซียในมหาสมุทรอินเดียเมื่อที่เดือนที่แล้วนั้นได้เริ่มใช้ระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์ขนาด 30,000 ปอนด์ไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่า สหรัฐยังไม่มีการใช้ GBU 57 จากคลังแสงขนาดเล็กนอกประเทศของอเมริกานั่นก็คือที่ฐานทัพ ดีเอโกกาเซียนี่แหละครับนำไปถล่มกลุ่มฮูตีโดยมีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะมีการใช้ระเบิดแรงสูงชนิดอื่นอย่างเช่น GBU 31 นี่แหละครับนำทางไปก่อนเนื่องจากว่าไอ้เจ้า BU 57 นั้นมันมีจำนวนจำกัดและควรถูกนำไปใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสมมากกว่านี้การที่ B2 นะครับปรากฏตัวขึ้นนั้นก็เพื่อเป็นการข่มขวัญเรียกได้ว่าเป็นการทูต 30,000 ปอนด์ก็แล้วกันซึ่ง GBU นั้นยังไม่มีการใช้งานใดๆโดยมีการมองกันนะครับว่าการที่จะนำ GBU เนี่ยนะครับไปทำลายกลุ่มนักรบฮูตีในเยเมนนั้นซึ่งความรุนแรงของมันนั้นเทียบเท่ากับค้อนของธอร์นั้นอาจจะไม่ใช่การยกระดับสถานการณ์ที่พวกเขาต้องการในสัปดาห์นี้และก็จะเป็นการไม่คุ้มค่าเนี่ยนะครับที่จะเอาไปทำลายกลุ่มกบฏเล็กๆซึ่งการนำไปใช้งานกับอิหร่านนั้นมันควรจะมีความคุ้มค่ามากกว่า ท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานนะครับว่าในช่วงต้นของการเจรจาเนี่ยนะครับอิหร่านนั้นเสนอให้สหรัฐทำให้ตะวันออกกลางนั้นปลอดนิวเคลียร์รวมถึงอิสราเอลนี่แหละครับต้องปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างสมบูรณ์อีกด้วยซึ่งนับเป็นการเคลื่อนไหวที่กล้าหาญอย่างหนึ่งของอิหร่านซึ่งอิหร่านนั้นก็คงต้องไปเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาอิหร่านนั้นต้องหันกลับมามองเรื่องนี้ในอดีตเพราะว่าทุกคนรู้ดีนะครับว่าเรื่องแบบนี้นี่นะครับมันจะจบลงอย่างไรสภาพมันก็จะเหมือนกับลิเบียเหมือนกับอิรักนี่แหละครับยกเว้นอิหร่านต้องเป็นเหมือนเกาหลีเหนือก็คือมีอาวุธนิวเคลียร์พร้อมแล้วและพร้อมใช้งานแล้วและได้รับการปฏิบัติเหมือนญาติที่อึดอัดในงานแต่งที่ไม่มีใครชอบหน้าพวกเขาแต่ก็ไม่มีใครแตะต้องพวกเขาเช่นกันอิหร่านนั้นไม่สามารถเป็นเหมือนได้ทั้งเกาหลีเหนือและก็ไม่สามารถเป็นเหมือนอิสราเอล อิสราเอลนั้นมีคลังอาวุธนิวเคลียร์ซ่อนอยู่มากมายอิสราเอลไม่เคยลงนามในสัตยาบันใดๆเกี่ยวกับนิวเคลียร์ไม่เคยประกาศว่ามีหัวรบนิวเคลียร์แม้แต่หัวเดียวแต่ขณะเดียวกันก็ได้รับเงินช่วยเหลือด้านความปลอดภัยจากอเมริกาปีละ 3.8 พันล้านเหรียญสหรัฐนั่นหมายความว่าอิหร่านนั้นไม่มีศักยภาพใดๆเลยที่จะไปเหมือนเกาหลีเหนือนะครับไปเหมือนอิสราเอลเพราะฉะนั้นสถานการณ์ของอิหร่านที่ยกความต้องการให้ตะวันออกกลางปลอดนิวเคลียร์นั้นมันจึงเป็นความลำบากเองของอิหร่าน อิหร่านนั้นกำลังเล่นหมากรุกสงครามอิหร่านนั้นต้องเลือกนะครับว่าจะเดินตามรอยอิรักหรือว่าเกาหลีเหนือ นั่นหมายความว่าทางเดินของอิหร่านนั้นคงมีไม่กี่ทางเลยล่ะครับและไพ่ในมือของอิหร่านนั้นก็แทบจะไม่มีเหมือนกันจีนและรัสเซียนั้นคงจะช่วยอะไรไม่ได้มากแม้ว่าจะมีสัตยาบันร่วมกันมีการซ้อมรบร่วมกันเพราะว่าที่กล่าวมาทั้งหมดนี่นะครับอเมริกานั้นวางกำลังกั้นไว้หมดแล้วทั้งจีนและรัสเซียนั้นห่างไกลจากอิหร่านเหลือเกินห่างไกลอย่างมากและก็คงช่วยอะไรไม่ได้ถ้าเผื่ออเมริกาจะถล่มโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านการเจรจาที่เกิดขึ้นในวันเสาร์นี่เลยครับการทูตของอิหร่านนั้นก็คงต้องยื้อออกไปสุดฤทธิ์ขณะที่อเมริกานั้นนะครับก็คงจะกดดันให้จบเรื่องคงไม่ต้องการขนกองกำลังแล้วไม่ ทำอะไรซึ่งมันก็จะเปลืองงบประมาณเปล่าๆขนกลับไปก็จะเปลืองการจัดเก็บอีกต่างหากนะครับคงต้องมีการแสดงแสนยานุภาพโชว์อย่างแน่นอนอาวุธขนออกมาแล้วนะครับก็ต้องนำมาใช้งานถ้าขนกลับไปนี่แหละครับเสียทุกอย่างเสียเวลาเสียงบประมาณเสียที่พื้นที่จัดเก็บนะครับเพราะนั้นอาวุธมันเยอะนะครับเมื่อนำออกมาแล้วมันต้องแสดงโชว์ในสงครามนี่เลยครับจะเป็นการโชว์การใช้อาวุธได้ดีที่สุดโชว์ประสิทธิภาพของอาวุธได้ดีที่สุดเมื่อโชว์เสร็จแล้วนะครับอเมริกานั้นก็จะกดดันประเทศต่างๆในเรื่องภาษีที่กำลังดำเนินการอยู่ต่อไปนี่แหละครับการขายอาวุธต่อไปก็จะได้รายได้อีกมหาศาลตามแนวทางของอเมริกานี่แหละครับที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ